คลิปนี้นะครับครูจะสอนวิธีการหาลิมิตของลำดับโดยใช้ข้อสรุป 3 ข้อนะครับ ข้อสรุป 3 ข้อ 1 ถ้าดีกรีเศษเท่ากับดีกรีส่วน ตอบลิมิตเท่ากับสัมประสิทธิ์ของตัวเศษหารด้วยสัมประสิทธิ์ของตัวส่วน ข้อสรุปที่ 1 ตัวอย่างนะครับ เช่นโจทย์ข้อที่ 1 ครับ โจทย์ข้อที่ 1 ดีกรีของเศษนะครับ ดีกรีของเศษคือ n กำลังสอง ดีกรีของส่วนคือ n กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นให้ตอบสัมประสิทธิ์ของเศษหารด้วยสัมประสิทธิ์ของส่วนก็คือตอบเศษ3ส่วน4เสร็จครับ ต่อไปครับ ต่อไป ตัวอย่างข้อที่2นะครับ ดีกรีเศษตัวสูงสุดก็เป็น n กำลังสอง ดีกรีส่วนสูงสุดก็เป็น n กำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบ 4 ส่วนลบ3หรือลบเศษ4ส่วน3นั่นเอง อย่าลืมนะครับ เอาเครื่องหมายลบเข้ามาด้วยนะ ข้ออื่นๆก็สังเกตได้ข้ออะไร ข้อ 4 เห็นไหมครับ ข้อ 4 ข้อนี้ตอบอะไรดีเอ่ย ดีกรีสูงสุดเห็นไหมครับ n กำลัง3 n กำลัง3เพราะฉะนั้นก็ตอบเศษ4ส่วน5นะ ข้อ 6 ใช่ไหมครับ ตอบ 1 เพราะอะไรครับ 6ส่วน 6 ตัดทอนได้เนาะ เป็น 1 อ่ะ ต่อไปข้อสรุปข้อที่ 2 นะครับ ถ้าดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนนะครับ ตอบลิมิตเท่ากับ 0ในข้อที่ 2 นี้ข้อสรุปข้อที่ 2 ตัวอย่างเช่นอะไร เช่นขอเปลี่ยนนะ เปลี่ยนสีเป็นนี่โจทย์ข้อ 3 นี่นะครับ ดีกรีเศษ ดีกรีเศษน้อยกว่านะครับ ตัวดีกรีส่วน นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดีกรีเศษเนี่ยเป็น n ยกกำลัง1ดีกรีส่วนเป็น n ยกกำลัง2เห็นไหมครับ ตัวเศษดีกรีน้อยกว่าตัวส่วน เขาบอกให้ตอบอะไร ตอบ0ถูกไหมครับ ก็ตอบเลยครับ ตอบ0เรียบร้อยนะครับ ข้อต่อไปที่ตรงกับข้อสรุปของเราตรงนี้นะครับ ก็คือข้อ 7 เห็นไหมครับ ข้อ 7 ดีกรีเศษก็เป็น n กำลัง1ดีกรีส่วนก็เป็น n กำลัง2อีกแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบลิมิตเท่ากับ0ได้เลยครับนะข้อสรุปข้อต่อไปครับ ข้อที่ 3 มันมีดีกรีเศษเท่ากับดีกรีส่วน ดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนต่อไปครับ เขาบอกว่าถ้าดีกรีของเศษนะครับมากกว่าดีกรีส่วนนะตอบลิมิตหาค่าไม่ได้ หรือก็คืออนุโลมให้เขียนเป็นตี้แทนนะครับ ตอบเป็นตัวเลขไม่ได้เลยเนาะอ่ะมาดูโจทย์ของเราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินใช้แล้วเอาสีม่วงแล้วกันนะครับเอาสีม่วงก็คล้ายกันเอาเป็นสีดำดีกรีของเศษมากกว่าดีกรีของส่วนข้อ 5 ครับข้อ 5 เห็นไหมครับดีกรีเศษเป็นอะไรเอ่ยสีเขียวก่อนดีกรีเศษเป็น n กำลังสองดีกรีส่วนเป็น n เห็นไหมครับดีกรีเศษเนี่ยดีกรีมันมากกว่าเนาะดีกรีมากส่วนดีกรีน้อยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับลิมิตของ an หาค่าไม่ได้อนุโลมใช้ infinity แทนนะครับถ้าดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนเราก็จะตัดสินแบบนี้เนาะเอาขนาดนี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ